사, 삼 이렇게 오, 사, 삼 이렇게 할 거예요.
오, 사, <laughs> 삼,
어.
이.
เอ็นดูนะคะในพระเอกเสียงสองค่ะ เรียกว่าสองมาตรฐานจริงๆนะคะ นับ ห้า สี่ สาม เนี่ย เวลาอยู่กับเพื่อนนะคะ ก็จะออกแนวดุดันค่ะ แต่ว่าเวลาอยู่กับพี่ซูนั้นนะคะ ก็จะออกแนวนะคะ อ่อนโยนมากๆค่ะ แม้ว่าในจอนะคะจะทำเอาเสียน้ำตาค่ะ แต่ว่านอกจอนั้นนะคะก็เยียวยาทุกสิ่งค่ะ พระนางคู่นี้น่ารักจริงๆนะคะ โดยเฉพาะนะคะตอนที่ซูโฮค่ะ ใช้เสียงสองกับยองโรนี่แหละค่ะ เห็นมีเบื้องหลังนะคะออกมาอีกแล้วค่ะกับ Snowdrop นะคะ ปล่อยออกมาให้เราได้ดูอีกค่ะ เป็นตอนที่กำลังซ้อมบทกันนะคะ บทที่พี่ซูโฮนะคะ ช่างอ่อนโยนค่ะ กับน้องยองโรจริงๆนะคะ แถมยังมีการอ้อนนะคะ หลังจากโดนยองโรเนี่ยขู่ขอชื่อบัญชีแล้วก็รหัสผ่านซะด้วยนะคะ เพราะเธอค่ะจะเอา สามร้อย ล้านดอลลาร์ไปใช้นะคะ จนพี่ซูโฮค่ะต้องทำเสียงสองนะคะ เลียนแบบยองโรค่ะ แล้วก็ต่อบทกันนะคะว่าทำแบบนั้นก็คือการบอกรหัสนะคะ แล้วฉันเนี่ยถึงจะใช้ชีวิตต่อไปได้นะ แล้วก็บอกยองโรค่ะว่าไม่รู้รหัสผ่านใช่ไหมผมเนี่ยรู้อยู่คนเดียวนะ เพราะอย่างนั้นเนี่ยช่วยชีวิตผมด้วยนะคะ แหมมีอ้อนยองโรนะคะ ให้ช่วยชีวิตด้วยอีกต่างหากค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ในเรื่องนั้นปวดตับมากๆนะคะ แต่ว่าเบื้องหลังค่ะ คือความดีงามจริงๆนะคะ พี่ซูแสดงดีมากๆค่ะ อยากจะยกบทนำหญิงนะคะ หน้าใหม่ยอดเยี่ยมให้กับเธอไปเลยทีเดียวค่ะในใครนั้นดูจบไปแล้วบ้างนะ ก็ลงมาพูดคุยกันได้นะคะ ส่วนข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆนะคะ ต้องบอกว่าสาวๆ Blackpink คนอื่นๆค่ะ ก็เก็บตัวเงียบมากๆเลยนะคะ จะมีแค่แต่ผลงานเพลง Money ของน้องลิซ่าค่ะ ที่ยังคงเดินหน้าสร้างผลงานอยู่เรื่อยๆนะคะ ด้วยยอดสตรีมบน Spotify ค่ะ ตอนนี้ค่ะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของศิลปินเดี่ยว K-pop นะคะ ที่มีการออกผลงานมากันเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็ลิซ่ายืนหนึ่งค่ะ และยังคงนับยอดนะคะ สตรีมต่อไปอีกด้วยค่ะ นี่ก็เป็นผลรายงานล่าสุดนะคะ ของเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ เรียกว่า Money นะคะ ก็เกิดมาค่ะ เพื่อทำลายสถิติใหม่ๆนะคะ สร้างสถิติด้วยตัวเองนะคะ แม้ว่า วาย จี ค่ะ จะไม่ได้ออกแรงโปรโมทสักเท่าไหร่เลยนะคะ ก็เติบโตมาอย่างสวยงามค่ะ แอดก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวนะคะ เล็กๆน้อยๆแล้วกันค่ะ ที่เกิดขึ้นนะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะข่าวน้อยสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะ ในคลิปหน้า